ฝนตกหนักยังไม่ได้สักงานเลย
นะบอกใคร
เมีย บอกเมีย
มาหารับงานมาดครับ งานมาดโลตัส ไรเดอร์ต้องหาเอง ตอนนี้มาหา เพิ่นรับงานมาดได้น้ำจากแพ็คพวกนี้ครับมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง ถูกไหมมาหาออร่า
ถูก
ถูกนะ
ออร่าป่ะนี่ มีออร่านะ แล้วก็มี
แล้วน้ำอะไรอีก
เฮ้ยออร่าไม่เดิม CP 12
12ข้างบนนี่12ข้างบนนี่
คุ้นๆอยู่นะ
นี่เมื่อกี้มองนี่12นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นั่นแหละกี่แพ็คแพ็คหนึ่ง
เฮ้ย อันเล็กแล้วนี่
แพ็คหนึ่งแล้วเอ้าทำไมราคามันราคาได้ราคาใช่ถูกแล้ว
ไหนเดี๋ยว
นี่แหละ
CP 12นะ
ถูกแล้วใช่
500 มิล500 มิล
นี่แหละ ไปหนึ่งแพ็ค
เอาเลย
งานหมาดโลตัสครับไรเดอร์ต้องหาเองครับผมลูกค้าสั่งน้ำจากแพ็คพวกนี้
ใช่ไหมราคามันประมาณนี้
ก็นี่ไงป้ายราคามันนี่
117
ใช่
อันนี้ก็117
ใช่แต่อันนี้มันเยอะกว่ากัน2 4 6 8 10อันนี้2 4 6 8ต่างกัน2ขวดแล้วขวดเล็กขวดใหญ่
12 2 4 6 8
งานหมาดกินหมูเลยน้ำ2แพ็คจิบจิบมาหาของแท้